ไม่มีช้อนนี่ไง เหมือนสองกุมาร
โอเคไหม
โอเค เหมือนสองกุมาร
เออหนึ่งสอง เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเริ่มอยู่แล้ว หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้นะคะ ตุ๊กซ่าและสันสองนะคะ ก็จะพามากินข้าวอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีอาหารแบบว่าแถว อีสานบ้านเรานะคะ แถบสแกนดิเนเวียนะคะ ก็จะมีพวก มีก้อยนะคะ ก้อยดีสก้อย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 มีนอะไรคะ
มันก้อยแหละ
มีนก้อยก้อยก็คือการฟักฟักนะวิธีการทำฟักฟักฟักแล้วมาปรุงเครื่องเป็นก้อย ก้อยก้อยกับลาบต่างกันยังไงคะ <laughs> นี่ก็คือคอหมูสันคอหมูอบนะคะ พี่วาดเขาอบค่ะ นี่ก็เป็นต้มขม ต้มแซ่บ นะคะ โอเค เริ่มค่ะ มากินเด้อพี่น้อง หาอย่างมากินเด้อ ส่งไปบ่ได้หรอก
ลูกติดใจมะระนะครับ
โตกินมะละมะละ เป็นไงคะเป็นไงคะ
แบบ
แซ่บ ก้อยคั่วค่ะก้อยคั่ว อือหือ อืม
อืม ข้าวมาแล้ว
เหรอ ต้องลองบ้างนะคะ
แบบ
ทุกท่านจะลองให้ดูนะคะ มะระ ขี้นก
มันคงเป็นเพราะพันธุ์มัน ตามบ้านเราไม่น่าขมกว่านี้ครับไอ้ลูกเล็กๆนะบ้านเราเรียกว่าผักใส่นะ เพราะฉะนั้นน่าจะขมมากกว่า
อืม ไม่ค่อยขมนะ อร่อย เข้ากันดี อืม
ร้านนี้ทำอร่อยราคาไม่แพงนะครับเป็นร้านประจำของดีเจภูมินะครับ คุณภาพดีราคาถูก อร่อยมาก ก้อยเท่าไหร่คะ
60ค่ะ
60 บาทครับดูเต็มจานเลยนะครับ
60 บาท ทุกอย่าง60หมดเลยค่ะ
ทำเองก็อาจจะได้เยอะกว่านี้อยู่แต่ ต้องเอียงนิดนึงขามจะได้ไม่โดนโต๊ะ เอียงเอียงเอียงไปทางโน้นนะ แม่นแล้ว
เรื่องนี้เหรอ
ถูกเลยงั้นขามันชิดกัน เบียดโต๊ะเดี๋ยวคว่ำ
เหมือนเด็กสองกุมารไหมคะ อ้วนดีค่ะ ก็มี คนอยากให้ผอมเหมือนกันนะคะแต่ทุกซ่าแบบกลัวผอมแล้วมันจะมีคนมาจีบเยอะค่ะเลยแบบ ยอมอ้วนดีกว่า ขี้เกียจมีปัญหาค่ะจริง เดี๋ยวเกิดผอมมาผู้ชายมาจีบอีกเบื่อไม่ชอบ
กำลังแกะสตอผักที่แถมมาก็มี โหระพาครับ อันนี้ผักแพรว ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ผักแพรว กินกับซุปหน่อไม้ก็ยิ่งอร่อยครับอันนี้ บางที่เรียกว่าผักปีกไก่ ใบบัวบกขาดไม่ได้ ตรงนี้เป็นคอหมูนะครับ ไม่ใช่สันคอนะเขาเรียกว่าคอหมู
คอหมูอ่ะ
เป็นส่วนที่ อีกส่วนหนึ่งของสันคอหมูสันคอหมูจะมีมันเยอะเพราะว่า
กิโลก็แพงกว่าด้วย
สันคอเขาจะนิยมไปทำพวกน้ำตกนะครับ
อันนี้คือคอหมูย่าง หมูกินหมูค่ะ ถ้าประหยัดนะคะ สั่งมาแค่นี้60 บาทก็อิ่มแล้ว แล้วข้าว เขาก็กินอันเดียวเนี่ยกินก้อยแค่นั้นเขาก็อิ่มละ แซ่บ
ก้อยคั่วไม่ใช่เข้มข้นว่าเราเลือกไปคั่วทีหนึ่ง นี่โหลดตังค์ไว้ หอมแดงตัดเลี่ยนลงไป ผักแพรวน้ำหอม เข้ากันดี ใบบัว
ข้าวอีกถุงนึงนะ ก็ทำไม่อิ่ม
อร่อยเข้ากันดี น้ำจิ้มออกแนวเปรี้ยวครับไม่ใช่น้ำจิ้มขม
หลานที่ช่วยพี่วาดทำก็อ้วนกว่าเธออีกตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ มีลูกมือช่วย
โรยหน้าด้วยพริกกระเทียมด้วยนะโอ้สุดยอดเลย
ไปสุดยอดนะ original ลูกซ่าทำไม่เป็นหรอกนะคะลูกซ่ากินเป็นอยู่ คุณพ่อตุ๊กซ่านี่จะชอบมากเลย ก้อย คุณพ่อตุ๊กจะทำก้อยต้มใส่ใบผักอีเลิศด้วยนะจะหอมอร่อย พ่อทำอร่อยสุด
แซ่บมากเลย
เติบเขาจะชอบอาหารประเภทนี้ ซึ่งตอนที่เราอยู่ฝรั่งเศสนี้เราก็กินบ้างไม่กินบ้างนะคะส่วนใหญ่เราก็จะกินขนมปัง ข้าวกี่อะค่ะข้าวกี่ <laughs> ฝรั่งเศสยางตลาดอะค่ะ เดี๋ยวรอเงิน YouTube ออกก็จะกลับบ้านนะคะ รอให้ YouTube ส่งพินมาให้อยู่นะคะ YouTube please send pin to me I wait you one month oh please รอพินอยู่นะคะ ได้เงิน YouTube แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ใช่ไหมจานเติบ
เอา ใบแอสเซนต์ไปฝากคุณมานี่
ต้องมีหลักฐานค่ะแม่ยังไม่เชื่อนะคะตอนนี้ครูมณีนึกว่าลูกโกหกนะ อีหลีบลูกเขาเบิ้งปะนั่นบลูกคือแม่ยังนึกว่าแบบลูกแบบสร้างเรื่องนะคะเราต้องมีใบยืนยันจาก YouTube ค่ะ ก็รออยู่นะคะ
แม่ได้อวยพรที่ทำงานใหม่ให้ งาน YouTube
<laughs> มีที่ทำงานเพิ่ม
สำนักงานใหญ่สหรัฐอเมริกาสาขาย่อยมาเลเซีย
นะคะพวกเรา สู้ๆค่ะ บางทีเราจะเหนื่อยเราจะล้าเราจะรู้สึกโอ๊ยไม่มีใครดูเลยเว้ยไม่มีใครนั่นเลยไอ้วีนั่นน่ะทำไปค่ะสักวันค่ะคลิปคุณอาจจะดังก็ได้ค่ะ <laughs> ตุ๊กซ่าเองก็ไม่รู้นะคะว่าตุ๊กซ่าจะผ่านได้ <laughs> ตลกค่ะ
ก็นับทุกๆ12 เดือนนะครับ 4,000 ชั่วโมง 200,000 กว่านาที
ทำทุกวันยังไงมันก็ต้องเปี้ยงสักคลิปอะค่ะ ใช่ไหมคะเติบ
ฟังดูเหมือนจะเยอะนะแต่ถ้าเกิด YouTube แนะนำก็แป๊บเดียวเพราะว่า
แป๊บเดียวจริง
แสนวิวนี่คนดูแค่คนละ2 นาทีก็ได้แล้ว
แสนวิวนะคะ
ฟังดูมันจะ
อย่าท้อค่ะ บางทีเราก็ขี้เกียจแหละถ้าขี้เกียจก็ไปนอนไปทำอะไรไม่อยากลงก็ไม่ต้องทำนิ่งพักหนึ่งแล้วเมื่อคุณเต็มที่แล้ว คือ ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำก็งดไปเลย พองดแล้วคุณก็จะได้สติกลับมาเองว่า ทำอ่ะมันดีกว่าที่จะไม่ทำนะคือทำเนี่ยมันยังมีโอกาสไงแต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่มีโอกาสเลยนะจ๊ะ
อันนี้พูดถึงว่าทำคลิปเดียวนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
ใช่เรา
เมื่อไลฟ์สดก็อีกอย่างนึงก็ ไลฟ์ขยันไลฟ์ก็เวลาก็ครบเร็ว คน ไม่ไลฟ์ก็ต้องรอให้คลิปปังอ่ะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือ
ทำคู่กัน
ทำคู่กันทั้งไลฟ์ทั้งทำแต่บางคนไม่ชอบไลฟ์ไงอย่างอ้วนอย่างสอดส่องเนี่ยเขาไม่ชอบไลฟ์เขาไม่ชอบคุยกับคนเขาไม่ชอบไม่อยากจะพูดเยอะอ่ะ แค่เขามานั่งกินข้าว present ได้เนี่ยก็คือสุดยอดแล้วเพราะฉะนั้นเขาทำคลิปก็อาจจะแบบ เวลาได้ช้าหน่อยแต่มันได้อยู่แล้วอ่ะถ้าคุณทำทุกวันทำไม่หยุดอ่ะ นะคะนี่คือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณสำเร็จแล้วคุณก็พูดได้ มันก็มีส่วนแหละเพราะว่าสำเร็จแล้วก็พูดได้นะถ้ายังไม่สำเร็จก็จะไม่กล้าพูดนะคะ
ตอนนี้ก็ลงคลิปตัดหูดไปครับก็ได้แล้วคลิปเดียวก็ปาไปเป็นเกือบ
จะหมื่นยังฮะ
พันละพั
ตอนนั้นมัน 2,500 นะคะ
นชั่วโมงแล้วครับ
1,000 ชั่วโมงแค่คลิปเดียวนะคะปังคลิปเดียวคนดูยอดประมาณ 2,000 3,000 วิวเนาะ ก็ได้1,000 ชั่วโมงแล้วนะทุกคน คลิปเขาแค่แบบเอายางมะละกอตัดหูดเขาเนี่ยเขาทำของเขาเองอะ่ะ ก็ถึงบอกว่ามันไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนคุณจะปังเราก็บอกไม่ได้ ก็ไม่รู้ให้ทำอ่ะ อย่าย่อท้อ ไม่แน่นะคลิปกินข้าวอาจจะปังก็ได้นะบางคนทำ
บางได้
มะยงชิดเชื่อมยังปังคนดูเป็นแสนเลยนะ อะไรนะมะม่วงหาวมะนาวหัว
หลายช่องที่กินประสบความสำเร็จก็มีหลายช่องนะครับที่ผ่าน อย่างช่องอะไรพี่จ่าหลายคนคงจะเคยได้ยิน เมื่อนี้กินตามภาษาพี่จ้าแล้วครับก็ย่ากันนะครับก็เป็นรูปแบบของพี่จ้านี่แหละครับ
<laughs> ก็ต้องมีคนมาดูบ้างแหละบางทีเนาะไม่รู้จะดูอะไรเอาเด้งขึ้นมา YouTube recommend for you เอาก็กดไปเบิ้งเอาเบิ้งเราก็ประทับใจค่ะนี่ กูว่าแน่นะคะ
แสนวิว ไม่ใช่ดิ แสนซับในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเลยพี่จ๋า
กินสไตล์พี่ตาเหรอ ไม่แน่นะคือเขาบอกว่าได้ว่าเขาสิดังบ่ดังอะพี่น้องเขาก็บ่รู้เป็นโชคชะตาพร้อมละ เรามีขนมกินไหมอะวันเนี้ย โอ้เรามีข้าวเราหมากอยู่นะ
ก็ ตามเพื่อนว่าอื่นเนาะ
อิ่มแล้วนะคะวันนี้ตุ๊กซ่ากับสอดส่องต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย